เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นายวรทัศน์ ธุลีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดตัวกิจกรรมส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น กิจกรรม Stay with Me Free City Tour และกิจกรรมโปรโมชั่นขอนแก่น Super Deal พร้อมทั้งร่วมทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวนำร่องในรูปแบบ New Normal ซึ่งจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น นายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้กล่าวว่า สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมตลาดท่องเที่ยวทั้งในมิติการช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่พัก และการสร้างสรรค์เส้นทางท่องเที่ยววิถีใหม่สไตล์ New Normal โดยมีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรม Stay with Me Free City Tour กิจกรรมนำเที่ยวเมืองขอนแก่นในรูปแบบ New Normal ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตลอดเดือนกรกฎาคม 2563 มี 2 โปรแกรม โปรแกรมท่องเที่ยว A ขอนแก่นเมืองเก่าตามรอยศรัทธา โปรแกรมท่องเที่ยว B ขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ศูนย์กลางภาคอีสาน กำหนดจัดกิจกรรมวันละ 2 รอบ รอบเช้า 8 นาฬิกาและรอบบ่าย 15 นาฬิกา 2. กิจกรรมโปรโมชั่น ขอนแก่น Super Deal สำนักงานการท่องเที่ยวได้รวบรวมพันธมิตรผู้ประกอบการที่พักในจังหวัดขอนแก่นจำนวน 30 แห่ง มอบส่วนลดราคาห้องพักเป็นเงิน 400 บาทจำนวน 1,000 สิทธิ์ หรือคิดเป็นส่วนลดราคาห้องพักสูงสุดกว่า 80% ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 และในวันนี้สำนักงานการท่องเที่ยวได้กำหนดจัดกิจกรรมเปิดตัวและทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวซิตี้ทัวร์รอบปฐมฤกษ์ซึ่งได้รับเกียรติจากนายวรทัศน์ ธุลีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กรุณาร่วมเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบ New Normal ไปสักการะศาลหลักเมืองขอนแก่นเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้เยี่ยมชมสถานีรถไฟขอนแก่นที่ยกระดับสูงจากพื้นในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงกีระขอนแก่น และเช็คอินที่ The Wall ขอนแก่น พื้นที่ชุมชนสำหรับธุรกิจที่มีความเป็น Creative ภายใต้คอนเซปต์ Family Spark พื้นที่ของทุกคนในครอบครัวกลางใจเมืองขอนแก่น ผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ 043-227-714-5 ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน